สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามารู้จักตัวนี้ครับอัลมอนด์อีสานนะครับ หรือว่าหมากก่อนั่นเองนะครับนี่ลักษณะ นะครับ วาบ เนี่ยครับลูกแบบนี้ นะครับเหมือน แต่ถ้าเราทุบออกเนี่ยเหมือนกับเกาลัดเลยนะครับ เหมือนพวกเกาลัดที่ขายกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองทุบให้ดูนะครับ ปั๊บ แข็งมากนะครับ เปลือกเนี่ยอย่าไปกัดมันทีเดียวเลยนะครับ ต้องหาไม้มาทุบนะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เนื้อเหมือนเกาลัดเลยนะครับผมไม่มั่นใจว่ามันสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เหมือนกันเลยนะครับ ชิมดูก็คล้าย ๆกันเลย นะครับเดี๋ยวผมหาไม้มาจิ้มแป๊บหนึ่งนะครับ จิ้มเนื้อมันออก
ไม่อยู่ประเทศไทย พ่อจะกินอะไร
กิน อันนี้เขาเรียกหมากก่อลูก นี่ จิ้มออกมานะครับ ก็จะเหมือน กับเกาลัดเลยนะครับ เหมือนมากนะครับ คล้ายมากเลย ต้องทุบก่อนลูก ต้องทุบก่อน
อู้
ทุบก่อนถึงจะกินได้
อู้ อู้
นะครับ เรากิน ด้านในรสชาติเหมือนกับเกาลัดเลย ครับ เหมือนมากนะครับ บอกเลยครับเหมือนเกาลัดมากเลยนะครับลักษณะผลก็เหมือน
อู้
ทุบเบาๆลูกทุบเบา
แล้วทุบแรงก็ทุบแรง
ทุบแรงมันจะได้กินไหมน่ะ ระวังโดนมือนะ
แตกไหม
แตกแล้ว
อันนี้คืออะไรมันแตกอะไร
แตกแล้วเห็นไหม
นี่
กินตรงไหนมันที กินด้านไหนกินด้านใน
อู้
โอเคนะครับ ผลไม้หากินยาก หมากก่อนะครับ เกาลัดอีสานเนาะนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับผม